ลูกค้า FC ทุกท่านนะครับทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดวันนี้พาชม อุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นสาลี่ลากเป็นเทรลเลอร์ลาก สาลี่แบบ dump ก็มีครับ ตัวแรกตัวนี้เปิดได้ 3 ด้านนะครับ ตัวนี้เปิดได้ 3 ด้าน นี่เปิดได้ 3 ฝั่ง เป็นเพลารถกระบะครับ 29,500 บาทครับ 29,500 บาท เป็นเพลารถกระบะต่อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ราคาเบาๆครับ 29,500 บาท ดาว 10% ส่งเป็นรายเดือนครับ สูงสุดได้ 48 งวดนะครับ ตัวนี้ผ่อนได้ประมาณ 36 งวดครับ ขออภัย ผ่อนเดือนละประมาณ ดูราคาการผ่อนกัน เดือนละไม่ถึงพันครับนี่ประมาณพันก็ได้ไม่ถึงพันนะครับตัวนี้ ผ่อนเดือนละไม่ถึงพัน ตัวนี้เป็นสาลี่แบบตัวใหญ่ครับตัวใหญ่สเปคใหญ่ เป็นของใหม่ครับ คงทนแข็งแรงถาวร 45,900 บาทครับ 49,500 บาท ดาว 10% ดาวประมาณ 4,500 นะครับ ดาวประมาณ 4,500 บาท ตัวนี้ ผ่อนเดือนละ 1,600 กว่าบาทนะครับ 1,600 กว่าบาท ต่อมาประชมสาลี่แบบ dump dump ปลดสลักมือครับ ตัวนี้ dump อัตโนมือ 33,500 บาทครับ 33,500 บาท แบบ dump ปลดสลักมือเปิดได้ 3 ด้านครับ 33,500 บาท ดาว 10% เท่านั้นครับ ดาว 10% เท่านั้น วันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 1,200 บาทครับ เดือนละประมาณ 1,200 บาท แต่สนใจตัวไหนก็ทักทายเข้ามาได้ ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรที่บริษัทซับโพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ ตัวนี้เป็น เทรลเลอร์ลากสำหรับเป็นสาลี่ลากสำหรับตัวเดินตามครับ ตัวเดินตาม 3,900 บาทครับ สนใจรีบเร่งเร็วไวนะครับ 3,900 บาท นะตัวนี้เป็นเทรลเลอร์สำหรับลากรถเกี่ยวคูต้าครับ ตัวนี้กว้าง 2 เมตรยาว 4 เมตร 50 ครับ 42,500 บาท ใช้เงินดาว 10% ดาว 4,250 บาทครับ ดาว 4,250 บาท ตัวนี้เราผ่อนก็ประมาณเดือนอยู่ที่ ประมาณเดือนละ 1,500 ครับ ผ่อนเดือนละ 1,500 นะครับ ตัวนี้ผ่อนเดือนละ 1,500 สนใจจับจองมองหาที่นั่ง รีบเร่งเร็วไวได้นะครับ ส่งเป็นรายเดือนนะครับ ตรวจสอบเครดิตเช็คบูโรด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเทรลเลอร์สาลี่ลากเป็นเทรลเลอร์ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ก็กว้าง2เมตร30 ยาว5เมตร50 ครับ ใช้สำหรับ 120 105 108 นะครับ ตัวนี้ 59,500 บาท ดาว 10% นะครับ ดาว 5,900 บาท ตัวนี้ผ่อนเดือนละประมาณอยู่ที่ ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ ประมาณ 2,100 2,200 ต่อมาครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว DC 95 9370 ครับ กว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 มีไฟท้ายให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็มีไฟท้ายให้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นต่อไม้ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไม้ยางเปอร์เซ็นต์เป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ ราคาเป็นกันเอง ผ่อนได้สบายๆ ตัวนี้ดาวน์ 10%นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ เดี๋ยวดูตารางการผ่อนให้ เดือนละ1,650 บาทครับ ประมาณเดือนละ 1,650 บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ 0622582525 ครับ 0624955957 ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางคูโบต้า HB 135 ครับ 229,000 บาท ดาวประมาณ 60% ส่งรายเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นสาลีลากเปิดได้ 3 ด้านเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เปิดได้ 3 ด้าน นี่เป็นเฟืองท้ายรถกระบะนะครับ เป็นสาลีลากมีตะแกรงด้านข้างให้ด้วย เปิดได้ 3 ด้านครับ เปิดข้างลงได้ 29,500 บาทครับ ดาวเพียง 10% ดาวแค่ 2,900 บาท ดาวประมาณ 3,000 ดาวประมาณ 3,000 นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 1,000 เดือนละประมาณ 1,000 บาทนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม 0624955957 ครับ 0622582525 ที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ